เดี๋ยววันนี้มาเล่นเกมกันนิดนึงนะคะ เล่นเกมมาลองทบทวนดูว่า พอจะเข้าใจบ้างไหมเอ่ยนะ แต่ว่า ต้องช่วยตอบหน่อยแหละ เพราะว่ามี หลายข้อนะคะ นะอ่ะ ตอนนี้ 11:02 ค่ะเมื่อกี้เรียนภาษาไทยเห็นเพื่อนบอก นะเรียนภาษาไทย เล่นเกมกันนะคะเข้ามากันกี่คนแล้ว 28 คน อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขอนำเสนอเลยนะคะวันนี้เราจะเล่นเกมหลักการนับเบื้องต้น กดการนับเบื้องต้นมาดู ใครตอบได้ ช่วยตอบนะช่วยตอบหน่อยนะคะเราจะได้แบบว่า เดี๋ยวครูจะลองติ๊กเลขเที่ยวไว้เผื่อครูจะได้ถามคนอื่นต่ออะไรเงี้ยนะคะหรือว่าถ้าแบบว่า ไม่ต้องกลัวผิดถูกนะคะเรามีตัวช่วยเห็นไหมมีของตัวช่วยด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเฉลยให้นะคะมีประมาณ 7-8 ข้ออ่ะช่วยดูหน่อยนะคะถ้าเหมือนที่เราทำเทสมันก่อน อ่ะระหว่างท่าข้ามสองฝั่งแม่น้ำอ่ะลองคิดดูโจทย์ข้อนี้นะคะมีเรือยนต์ข้ามฟากอยู่3ลำ3ลำทีนี้จงหาจำนวนวิธีทั้งหมด ที่นะคะผู้โดยสารคนหนึ่ง นะคะผู้โดยสารคนหนึ่งเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวยอมรับเพื่อนก่อนให้เพื่อนเข้ามาก่อน โอเค ถึงไหนละ จะข้ามท่าน้ำเนี่ยมันมีเรืออยู่3ลำใช่ไหมอะไรเอ่ย อันนี้มองไม่เห็นแป๊บนึงเพื่อนเขียนว่าอะไร อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เขาบอกว่าผู้โดยสารคนหนึ่งเนี่ยจะข้ามฟาก นะคะโดยเรือนั่นแหละโดยที่เที่ยวไปและเที่ยวกลับนะคะลงเรือไม่ซ้ำลำกัน เด็กๆคิดว่าสถานการณ์เนี่ยเราไปเจอปัญหาสถานการณ์เนี่ย มัน <clears throat> น่าจะใช้หลักการ
น่าจะหลักการคูณหรือเปล่า
ใดระหว่าง อุ้ยน่ารักมากเลย32โอเค
อ้าว
หลักการคูณโอเค32ทีนี้
เดาถูกเฉย
มีคนรู้จักหลักการบวกไหมมีไหม ลองดูหลักการคูณ32บอกว่าหลักการคูณถ้ากด ถูกต้องแล้วนะคะถูกต้องเลยเยี่ยมเลยแล้วเราลองไปดูว่าแล้วนั่นคือเราสามารถแยกแยะแล้วว่าหลักการคูณกับหลักการบวกมันประมาณไหนถ้าบางคนยังไม่แน่ใจ ถ้าสมมติบางคนบอกว่าขอดูตัวช่วยขอเลือกตัวช่วยเราก็จะไปดูตัวช่วยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันจะมี keyword 2คำคือเที่ยวไปกับเที่ยวกลับเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าเราต้องทำงานมากกว่า1ขั้นตอนคือมี2ขั้นตอนพอมีการทำงานที่มากกว่า1ขั้นตอนมันจะเป็นหลักการคูณแล้วนะคะ โอเค อยู่ที่ขั้นตอนการทำงานอันนี้มีเที่ยวไปเที่ยวกลับเป็น keyword ของเราเพราะฉะนั้นเพื่อนตอบขอบคุณมากเลยจ้ะไปดูคำตอบนิดนึงคำตอบก็คือนะคะคำตอบก็คือก็ประมาณนี้นะคะทำงาน2ขั้นตอน รอบแรกเนี่ยอยากจะเลือกเรือเบอร์ไหนเลือกไปเลยอาจจะเลือกเรือเบอร์3ก็ได้แต่ตอนกลับก็จะเลือกเบอร์3ไม่ได้แล้วก็ต้องเหลือแค่1กับ2อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อไม่ให้ซ้ำลำก็จะกลายเป็น3คูณ2มี2ขั้นตอนไปกับกลับนะคะก็ได้เป็น ตอนแรกเลือกได้3ตอนที่2เหลือแค่2เพราะว่าเลือกอันเดิมไม่ได้แล้วก็กลายเป็น3คูณ2เป็น6จบประมาณนี้1ข้อดูข้อถัดมานะคะช่วยตอบหลายๆคนก็ได้ไม่ต้องเป็นคนเดียวนะคะดูข้อนี้ก่อน ข้อนี้ก็เป็นโจทย์คลาสสิกที่แบบว่าเป็นพวกรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมทั้งหลาย เรียนแล้วแต่ว่าลองมาดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะพอ เข้าใจข้อนี้ไหม นะไม่อยากเรียกตอบเพราะว่าอยากให้ลองตอบเองดีกว่าเดี๋ยวจะตื่นเต้นตกใจกันไหมนี่มีเด็กชายกล้องมาเรียนด้วย สมคิด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก
ขึ้น
สมคิดนำกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวแต่ละด้าน นะคะ ยาว1หน่วยนะคะมีจำนวน9แผ่น
แมวเหรอแมว
แมวพี่นิติพลเป็นรูปแมวน้องชอบนะคะทีนี้บอกว่าไงก็นำมาเรียงเป็นแบบเนี้ยทีนี้ปัญหาก็คือ จากการจัดเรียงกระเบื้องข้างต้นมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งหมดกี่รูปบางคนอาจจะบอกครูเอ ทำจนครูเอมึนแล้วค่ะนี่บอกจัตุรัสทำไมต่อถามเป็นผืนผ้าจริงๆแล้ว ไม่ได้มึน <laughs> แต่เขาถามแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นจัตุรัสมาแต่ให้เรานับเป็นผืนผ้าแต่ครูไม่ได้ให้พวกเราหาคำตอบแต่ให้ช่วยตอบว่าสถานการณ์เนี่ยเป็นหลักการบวกหรือเป็นการคูณหรือว่าใครบอกว่าหนูขอยกมือแต่หนูขอตัวช่วยก็ได้อ่ะใครสนใจตอบข้อนี้ปิ้งป่องมาหรือว่าไง มีไหมคะ
หลักการบวกครับ
บวกตลอด
เตชะสิทธิ์เหรอลูกเตชะสิทธิ์กับใครคนหนึ่ง
แมวพูดเหรอแมว
ปานิธิหรือเปล่าโอเคหนูบอกว่าเป็นการบวกใช่ไหมพี่ก้อง <laughs> พี่ก้องครับพี่ก้องทำอะไรของแม่หล่นหลักการบวกเดี๋ยวแป๊บนึงนะเตชะสิทธิ์ เลขที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจกับ
แมวพูดเหรอแมวพูด
36ครับ
ครับกับปานิธินะปานิธิหลักการบวกโอเคเป็นโจทย์คลาสสิกถูกอีกแล้วนะคะถ้ามาดูบางคนบอกถ้าบางคนบอกหลักการคูณเป็นรูปน้องก้องเลยแอบเอาเสื้อครูมาใส่ <laughs> นะคะแต่คนนี้เห็นยังเห็นน้องก้องไหมลูก จริงๆแล้ว keyword ของอันนี้ก็คืออะไรคะมันก็เป็นมีการทำงานแค่ขั้นตอนเดียวก็คือเป็นการหารูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าอาจจะแบ่งเป็นหลายกรณีเช่นไปดูคำตอบนะคะไปดูคำตอบนะ คำตอบนิดนึงนี่จริงๆ อันนี้เป็นคำตอบในหนังสือ เขาก็นำเสนอวิการคำตอบเป็นแบบนี้ว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้1 คูณ 2ไอ้รูปนี้มี6รูปนะอันนี้1รูปนะคะขออภัยผมอาจจะไม่ได้ไว้ดู2รูปอยู่ฝั่งนี้พอ3รูปมาอยู่แถวที่2เนี่ยค่ะ พอรูปที่4อยู่ตรงนี้นะคะ โทษทีขออภัย ครับ แล้วก็รูปที่5กับรูปที่6เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นแนวนอนแบบเนี้ย1 คูณ 2ก็จะมี6รูปนะคะอันนี้ ถ้าเป็นผืนผ้าแบบเนี่ย1 คูณ 3แบบเนี้ยก็จะมีเนี่ย1 2 3เป็นแถวเลย3รูปถ้าเป็นผืนผ้าแบบ1 คูณ 2เหมือนกันจะเป็นแนวตั้งด้านนอก1 รูป 2รูป 3รูป4 5 6ก็ เป็น6รูปนะคะประมาณนี้เขาก็ไล่ๆไปทั้งหมดมันก็คือเอามาบวกกันอันนี้คือกรณีมันเป็นการทำงานแค่1ขั้นตอนแต่แยกเคสนะคะเป็น6เคสแบบนี้ก็ เราถามตัวเองถ้าเราเจอแบบนี้จะทำไงก็คือ รูปอะค่ะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมให้นับจำนวนรูปส่วนใหญ่มันจะเป็นหลักการบวก ครูไปต่อ ขอบคุณมากช่วยกันตอบ3คนแล้ว <laughs> ทีนี้เกตบ้างเกตจะเดินทางจากสงขลาไปนครราชสีมาโคราชทีนี้ เห็นไหมครูเอก็เปลี่ยนให้เขาแล้วแทนที่จะเป็นเกตก็เป็นกุ้งแล้ว <laughs> อันนี้มือจริงด้วยนะคะเขาอาจจะเลือกได้เครื่องบินก็ได้หรือรถทัวร์ก็ได้หรือบางคนบอกว่าฉันไม่อยากนั่งเครื่องบินฉันอยากนั่งรถไฟก็แล้วแต่นะคะแต่มีเครื่องบินให้บริการ2บริษัท รถทัวร์4บริษัทแล้วก็รถไฟ1บริษัทคิดว่า เนี่ยน้องเกดเนี่ยจะเลือก ผู้ให้บริการได้ทั้งหมดกี่วิธีมันเป็นหลักการอะไรเอ่ยใคร
หลักการคูณครับคูณครับ
หลักการคูณค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยครูดูไม่ทันเลยอะเลขที่17
คูณครับ
25 24 27 25 24อาจจะตอบ เดี๋ยวถ้าใครแบบหนูตอบแล้วแต่ครูเอไม่เห็นนะทักมาได้อาจจะแบบ มาครูจะได้เห็นนะคะหลักการอะไรนะลูกหลักการบวก โอเคหลักการบวกครับโอเค
คูณครับคูณ
โอเค24ใช่ไหมนะคะ การบวกถูกต้องนะคะ ไปขาเดียว หลักการบวกถูกต้องแล้วค่ะเอาลูกครูเอาลูกนั่นแหละไม่รู้เลยไปดูคำตอบนะคะคำตอบของจริงๆวิธีนี้นะคะแต่เราจริงๆเราถามแค่สถานการณ์บวกหรือคูณแต่ว่าอันนี้เรามาดูว่าวิธีการที่เราจะคิดทำไงนะคะอุ้ยเด็กน้องก้องชอบรูปรถเลยนะคะมีเครื่องบินอยู่2สายที่จะไปสงขลาไปถึงโคราชนะคะรถยนต์อันนี้เป็นเคสของเครื่องบินเครื่องบินก็มี2แล้วเป็นแยกเคสได้3เคสแต่เคสทั้ง3เคสในเคสแรกได้2วิธี เคสได้กี่วิธีเนี่ย4วิธีแล้วก็เคสรถไฟได้1วิธีเป็น7ชอบน้องก้องชอบและยอมรับโอเค ครับเดี๋ยวค่อยเอารถ <laughs> ดูข้อต่อไปข้อต่อไปมีประมาณ อีก 2-3 ข้อทีนี้มาดูข้อนี้บ้าง คิดว่าน่าจะเป็นหลักการอะไรดูแล อ่านโจทย์ก่อนดิ สมมติครูไม่อ่านให้เอ้ยกล้องกดอะไรอะกล้อง <laughs> อะไรเฮ้ยตกใจหมดเลยอ้าวน้องกล้องกดอะไรละ ไม่เอาไม่เอาดูอันนี้ไอ้ตาแป๊บหนึ่งอันนี้หน้าถัดไปแต่ครูยังไม่ได้เฉลยแต่ว่าเด็กๆน่าจะลองตอบกันได้ลองดูนะคะเป็นสถานการณ์ของสนามกีฬา สนามกีฬาเป็นยังไง มันมีอะไรเนี่ยมีการให้เลขที่นั่งสมมติเราไปเชียร์บอลอย่างเงี้ย มีอะไรบ้าง1 ถึง 20ระบุโซน A ถึง
หนึ่งถึง 10
Z ระบุแถวในโซน นะ1 ถึง 30ระบุตำแหน่งในแถว
แถวโอเค
ทีนี้เราควร คิดว่ามันเป็นการบวกหรือเป็นการคูณขอหนึ่งคน <laughs> มีไหมไม่กล้าตอบเลยอ่ะขอตัวช่วยก็ได้มีใครอ่ะใครติ้งป่องแล้วขอตัวช่วยมีไหมเลขที่เท่าไหร่ดี
หลักการบวก
น่ารัก17 17ตอบหลักการบวกเหรอ17ตอบหลักการบวก17ลองขอตัวช่วยใครจะไม่เป็นไร17เอาเป็นว่า17ตัวช่วยก่อนปิ้งปอง ดูดีๆเด็กๆสังเกตดูนะคะในนี้มี keyword อยู่3คำมีโซน มีการทำงานอยู่มีโซนนะ แล้วก็มีแถวในโซนนะเป็นการทำงานขั้นต่อไปไหมแล้วก็มีตำแหน่งในแถวอีกเพราะฉะนั้นเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องกันมากกว่า1ขั้นตอน
หลักการคูณครับ
โอเคนะ ว่าจริงๆแล้วเราอ่านโจทย์ปุ๊บเราจะต้องได้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะไม่มีปัญหาผิด ที่ให้แล้วเพราะว่าร่วมสนุกกับครูนะคะไม่มีปัญหานะ ทุกคนแต่อยากหาคะแนนแบบบวกให้เผื่อแบบสมมติไปพวกเลข9เลข9ใช่ไหม3 9 4 9นี่จะได้แบบ เลย <laughs> บอกเคล็ดลับครูเออ่ะทีนี้ไปดูนะคะจะบอกหลักการคูณถูกต้องแล้วจ้าหลักการคูณนะคะถ้าตอบหลักการบวกก็อาจจะลองคิดใหม่นะคะน้องก้องบอกเพราะฉะนั้นลองดูเฉลยในนิดนึงอ่ะเป็นแบบนี้ค่ะลูก สมมตินี่คือเอาภาพมาให้ดูโซนเด็กๆเห็นโซนไหมคะเป็นโซน1โซน2โซน3โซน4โซน5นี่คือโซนนะคะมี20โซนแล้วทีนี้เอา A ถึง Z เนี่ยระบุแถวเดี๋ยวดูนี่นิดนึงค่ะแถวเห็นไหมมันจะอาจจะเล็กไปนิดนึงแถวก็เป็นแถว1ขึ้นมาแถว2แถว3แถว4แถว5ในหนึ่งโซนก็จะมีหลายแถวและในหนึ่งแถวแถวเนี่ยใช่ไหมก็จะมี1ถึง30เลขที่นั่งอีกแล้วหน้าจอครูไปอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมสีม่วงอาจจะตัวนิดนึงมองไม่เห็นที่นั่งนะคะเพราะฉะนั้นเรามีการทำงาน3ขั้นตอนเลยนะคะก็คือมี20โซนก็มี20นะคะ A ถึง Z A ถึง Z นี่อักษรภาษาอังกฤษมี26ตัวนะคะ26ตัวก็คูณ26อันนี้คือแถว และในแถวเองก็มีอีก30ที่ตำแหน่งนะคะก็เป็นคูณ30ได้หมด 15,000 โอ้โหสนามกีฬานี้ได้ 15,000 เลยโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้มีการทำงานมากกว่า1ขั้นตอน นะคะถือเป็นหลักการคูณอ่ะไปดูต่อข้อถัดไป เกือบจบแล้วเกือบจบแล้ว <laughs> ดูอันนี้หน่อยลูกดูอันนี้หน่อยข้อสอบประเภทนี้ข้อสอบประเภทเลือกตอบจริงหรือเท็จตอบหน่อยจริงหรือเท็จนะคะมันมี10ข้อสมมติครูเอเก็บคะแนนจริงหรือเท็จ10ข้อ อ้าวจงหาจำนวนวิธีทั้งหมดที่นักเรียนคนหนึ่งเราเป็นนักเรียนคนหนึ่งในนั้นที่ทำข้อสอบของครูเอ เราจะมีวิธีการทำข้อสอบได้กี่แบบข้อหนึ่งเราตอบจริงเท็จข้อสองตอบจริงเท็จอะไรเงี้ยนะคะทีนี้เราจะทำยังไง โดยจะต้องตอบคำถามให้ครบทุกข้อด้วยนี่เห็นไหมเงื่อนไขเยอะเหลือเกินครูเออ่ะทีนี้ทำไงคิดว่าเป็นหลักการบวกหรือคูณขอหนึ่งคน ยังไม่
การบวก
กดน่ารักมากกดชนะบอกว่าเป็นหลักการอะไรลูก หลักการบวก
การบวก
หลักการบวกใช่ไหมหลักกดชนะลองดูหลักการบวก ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกดชนะเสียใจเอาคนอื่นเอาคนอื่น สมมติกดชนะขอตัวช่วย
หลักการคูณครับ
ปันครูจดแล้วมีใครอีกเมื่อกี้ส่งเสียงมา
คูณ
เมื่อกี้ใครบอกคูณแวบๆอ๋อ24ตอบแล้วโอเคเช็คแล้วนะคะ นะคะจริงๆแล้วลองดูตัวนี้ก่อนลองดู keyword เขาบอกว่า ข้อสอบมีตั้ง10ข้อนะแล้วตอบทุกข้อเพราะฉะนั้นเรามีการทำงานที่มากกว่า1ขั้นตอนนะคะมากกว่า1ขั้นตอนก็คือ แม็กเหรอคะ อยู่แถวๆนั้นแป๊บนึงโอเคนะ
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก็จะมีแบบเนี้ย มีการ interrupt ตลอดเวลา <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะถ้าบอกหลักการบวกอาจจะต้องลองที่ไหนนะคะพี่น้องบอกลองที่ไหนนะคะพี่สาวเดี๋ยวเราลองดูหลักการคูณนะคะทำไมตรงนี้ถึงเป็นหลักการคูณลองมาดู นะคะเป็นแบบนี้ลูกเหมือนกับว่า เห็นไหมบ้านครูเกิดจลาจลแล้วโน่นนี่พังหมดเด็กๆข้อหนึ่ง สมมุติเราเป็นเด็กนักเรียนเราจะตอบเราก็อาจจะตอบจริงหรือเท็จก็ได้มี2ทางเลือก แล้วในข้อ2ของเราเราก็อาจจะตอบจริงหรือเท็จก็ได้ซึ่งสมมติข้อ1เราตอบจริงข้อ2จะตอบจริงหรือเท็จไอ้ข้อถ้าข้อ1เราตอบเท็จเราก็อาจจะตอบจริงหรือเท็จมันจะไล่เป็นแบบนี้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีแป๊บนึงรอเดี๋ยวค่ะนะเพราะฉะนั้นเราจะมีเหมือนเปิดไว้10ช่อง10ตำแหน่ง10ขั้นตอนการทำงานแล้วแต่ละขั้นก็เลือกได้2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 ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง10วิธีก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่า ประเด็นก็คือ ดูแล้วมันมีขั้นตอนการทำงาน10ขั้นตอนนะคะบางทีเด็กๆอาจจะแบบ ยังบางคนยังจับใจความไม่ได้ไม่เป็นไรค่อยๆดูไปนะคะค่อยๆดูไปจริงๆโจทย์มันก็จะแบ่งไม่กี่อย่างไม่กี่แบบหรอกมันจะมี keyword ที่เห็นชัดๆนะคะว่าอันนี้บวกนะ ไปอย่างเดียวไม่มีการกลับบวก เลือกอาหารคาวไม่มีอาหารหวานไม่มีผลไม้เป็นการบวกเนี่ยนะคะ แต่ถ้ามีหลายๆขั้นตอนต้องเลือกเสื้อเลือกกางเกงเลือกรองเท้าอย่างเงี้ยนะคะหรือแบบหลายข้อแบบเนี้ยหรือไปแล้วก็มีการกลับอีกทีนึงหลายๆอย่างเงี้ยนะคะที่นั่งโซนมีแถวมีอะไรแยกไปอีกมันก็จะเป็นขั้นตอนมันจะเป็น อีกสองข้อถัดไปมันจะเป็นอะไรที่แบบ ดูอันนี้หน่อยช่วยดูนี้คุณหน่อย
มาแล้ว มาแล้ว
สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เป็นเรียงสับเปลี่ยนจัดหมู่นะคะที่ ให้ฟังนิดนึงเป็นภาพไปว่าเราจะต้องเรียนเรื่องกฎการนับ เรียงสับเปลี่ยนแล้วก็จัดหมู่นะคะเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยจะนึกถึงพวก ตำแหน่งเช่น A B C กับ A C B เนี่ยไม่เหมือนกันเพราะว่า B กับ C มัน B มันเป็นที่2 B มันเป็นที่3อย่างเงี้ยนะคะสลับกันแต่ถ้าสมมติจัดหมู่นะ สมมติมี A B C D แต่เราได้ A B C กับ A C B เนี่ยมันถือว่าได้แค่3ตัวไม่มี D dog มันถือเป็นแบบเดียวกันคือจัดหมู่จะไม่สนใจตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้น แล้วมันก็มี keyword ด้วยในการแบบบางคนงงเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงทำข้อสอบนี้มันจะเป็นจัดหรือมันจะจัดหมู่หรือมันจะเรียงสับเปลี่ยน ก็จะมี keyword เหมือนกันลองอ่านอันนี้ดูนิดหนึ่ง นะคะลองดูโจทย์นี้กล่องใบหนึ่งมีลูกบอล3ลูกจินตนาการมีลูกบอลนะมีสีชมพูสีฟ้าสีเหลือง เรา จะหาวิธีนำลูกบอล3ลูกจากกล่องนี้มาจัดเรียงในแนวเส้นตรงได้กี่วิธีจงหาวิธีนะคะเพราะฉะนั้นมีเห็น keyword ไหมเห็น keyword บอกครูหน่อยปิ้งปองใครเห็น keyword บ้าง keyword มัน ที่จะบอกเราว่าเฮ้ยเราจะตอบว่าเรียงสับเปลี่ยนหรือจัดหมู่ดีอ่ะใครเห็น keyword อยู่คำนึงมีไหม
แนวเส้นจัดเรียง
จัด เรียง
โอ้39น่ารักมาก39บอกว่าหนูเห็น keyword คำว่าในแนวเส้นตรงโอเค ใกล้เคียงกันเลยค่ะนะคะดีมาก คำ keyword ก็คือนำมาจัดเรียงในแนวเส้นตรงถูกต้องนะคะ39ถูก นิดนึงมันจะเน้นคำว่าเรียงพอเรียงปุ๊บ เรียงสับเปลี่ยนแน่นอนนะคะเรียงหรือจัดหรือนำมาสร้างอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะ keyword พวกเนี้ยก็คือจะเป็นการ สนใจตำแหน่งจัดเรียงเรียงสับเปลี่ยน เรียงสับเปลี่ยนถูกต้องนะคะ ถ้าจัดหมู่ก็ต้องคิดใหม่นิดนึงเป็นรูปน้องก้องเดี๋ยวบางคนบอกไม่อยากดูหน้าน้องก้องแล้วน้องก้องหน้าตาหน้าตลกตลก ไปดูคำตอบนะคะอันนี้คือให้แบ่งสถานการณ์ว่า ตอบอีก นี่เป็นแบบนี้ Factorial จำได้ไหม factorial เช่น5 fac ก็เป็น5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นะคะ ทีนี้ โอเคนะคะมีอยู่3ตำแหน่งต้อง เรียงลูกบอล3ตำแหน่งนี้นะคะในแนวเส้นตรงเพราะฉะนั้นตำแหน่งแรกเราจะเลือกไหนก็เลือกไปเถอะอาจจะเลือกสีชมพูนี่สีชมพู อาจจะเลือกสีฟ้าก็ได้อาจจะเลือกสีเหลืองก็ได้ตามสบายมีให้เลือกถึง3วิธีเลือกไหนก็เลยค่ะก็มี3วิธีนะคะ3วิธีนี้คือ ชมพูเหลืองหรือฟ้านะคะพอตำแหน่งต่อมา มันก็ไม่มีแล้วถูกไหมมันก็จะเหลืออีก2ลูกเพราะลูกแรกมันวางไปแล้วจะมาวางอีกไม่ได้มันเอามาเรียงเอาของที่มีอยู่ชิ้นๆนะคะมาเรียงเพราะฉะนั้น ชมพูอีก2อันก็ ฟ้าก่อนก็ได้ฟ้าก่อนเหลืองหรือเหลืองก่อนฟ้าก็เป็นคนละวิธีก็นับวิธีนะคะ โอเค สุดท้าย2ลูกใช้ไปแล้วไม่มีให้เลือกแล้วบังคับเลยเป็นไฟบังคับก็เหลือลูกสุดท้ายก็3คูณ2คูณ1จะไม่คูณ1ก็ได้3คูณ2ก็6วิธีนะคะ6วิธีหน้าตาแบบนี้จะเห็นว่าไม่เหมือนกัน นะไม่เหมือนกันก็จะได้ประมาณนี้นี่เป็นโจทย์แบบเบื้องต้นนะจริงๆแล้ว ต้องลงลึกนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆนำไปมาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้ว่าไง อ่ะลองดูซิว่าข้อนี้ควรจะเป็นอะไร ฉันว่าจะจัดหมู่หรือสับเปลี่ยนดีนะนั่งคิดดีกว่าติ๊กตอกติ๊กตอกให้นักเรียนลองคิด
จัดหมู่ครับ
เดี๋ยวใครตอบแล้วทักทายครูมา เด็กๆว่าอะไรลูก
จัดหมู่ครับ
เตชะสิทธิ์อีกแล้ว น่ารักมากเลยขอคนอื่นบ้างขอคนอื่นบ้างเตชะสิทธิ์ครูให้คะแนน8รอบแล้ว <laughs> เอาใช่หรอ
หมวดหมู่ค่ะ
24ก็ให้แล้ว จัดหมู่แล้วเอาคนอื่นเอาคนอื่น เดี๋ยวมีใครบ้างอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ตอบคุยไม่ได้ส่งเสียงตอบได้เลย ตอบได้เลย
จัดหมู่ค่ะ
จัดหมู่ค่ะ
20น่ารักมากมาหาที่ให้คะแนน <laughs> มีไหมใครอยากตอบอยากส่งเสียงทักทายกัน
จัด
จัดหมู่ค่ะ
หมู่
น่ารักมากโอเค
จัดหมู่ครับ
20 3 5ภูทะเลศ เดี๋ยวนะ โอเค ไม่เป็นไรจริงๆให้ทุกคนนะคะอ่ะแต่ว่าอยากได้ยินส่งเสียงอ่ะทีนี้จัดหมู่ทำไมคิดเป็นจัดหมู่ โอเคมาดูดีกว่าทำไมคิดเป็นจัดหมู่จัดหมู่อาจจะถูกใช่แต่ keyword ที่จะรู้ว่าเป็นจัดหมู่เนี่ยไหนใครตอบครูหน่อยว่า keyword ตัวไหน ให้นักเรียนห้องหนึ่งที่มีสมาชิก4 คน
เลือก
ไหนใครบอกเลือกใครตอบ การติมาเหรอใครตอบ อ้าวใครตอบ
นิตยาค่ะ
เนี่ย22น่ารักมากนิตยาโอเคนิตยาบอกว่ามี keyword ก็คือหนูเห็นว่าให้เลือกโอเคเลือกนะมีอยู่4คน A B C D เด็กหญิง A B C D ต้องการเลือก2คนมีการเลือกแล้วนะไม่รู้เลือกใครแหละอาจจะเลือก B D อาจจะเลือก B C แล้วแต่ออกไปเล่นหน้าชั้นเพราะฉะนั้นนิตยาบอกว่า หนูเห็นว่า keyword คือเลือกเพราะฉะนั้นหนูว่ามันจัดหมู่แน่นอนนิตยาบอกจัดหมู่ จัดหมู่ถูกต้องแล้วค่ะนิตยาเก่งมากเพราะว่าดู keyword นี้ดูทุกคนเก่งมากเลยนะคะ ลองไปดูนะคะถ้าตัวช่วยก็คือจะให้ดูที่ key อะค่ะ keyword นะ keyword แต่ว่ามันอาจจะไม่ยีทุกครั้งแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้บางทีต้องตีความนะคะแต่ว่า99%ในส่วนจะเป็นนี้อ่ะคำตอบมาดูคำตอบนะคะอันนี้เรายังไม่ได้เรียนนี้เท่าไหร่นักนะคะ ดูนิดนึงคำอธิบายสมาชิกมี4คนเจ้า A เจ้า B เจ้า C เจ้า D จะเลือกมาแค่2คนนะคะ จัดหมู่นะ ทีนี้เราลองพิจารณานี้ก่อน การที่เราจะเอา2คนจาก4คนมาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะคะวันก่อนจำได้ไหมที่เป็น สมมุติมี หมวกอยู่4ใบแล้วจะมาวางโชว์ที่หน้าร้านแค่2ใบเนี่ย ก็ต้องมีการเลือกนะคะเราจะได้เป็น factorial แบบนี้นะคะถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูย้อนไปดูคลิปเก่าๆหรือว่าทักมานะคะมันก็จะได้แบบนี้ว่า ของทั้งหมดหารด้วยของที่ตำแหน่งที่ต้องการจะวางโอเคเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ต้องการจะเลือกมีแค่2จริงๆมันได้12วิธีถ้าเป็นเรียงสับเปลี่ยนใช่ไหมคะ12วิธีหน้าตาเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้เลยนี่เอา A ขึ้นก่อน A B A C A D ก็หมด A แล้วก็เอา B บ้างB A B C B D ต่อมาคนที่ขึ้นต่อมา A ไปแล้ว B ไปแล้วก็ C บ้างเอา C A C B อยู่ไหน C B อยู่นี่ แล้วก็ C D สุดท้ายก็เป็น D dog บ้าง ขึ้นขอขึ้นคนแรกฉันขอขึ้นคนแรกบ้าง D dog บอกอ่ะ D A D B D C นี่คือการเรียง คือสนใจตำแหน่ง ใครมาก่อน ใครมาหลัง ใครอยู่หน้าหลังแต่ถ้าสมมุติเราพูดถึงว่าไงคะ แถวบนกับแถวกลางเนี่ยสมาชิก ชุดเดียวกัน ใช่ไหมเหมือนกับ เราได้พี่โป๊ปกับเบลล่ามาแต่เราไม่เอาพี่โป๊ปกับเวียอะไรเงี้ยคือเราได้โป๊ปเบลล่าหรือเบลล่าโป๊ปโป๊ปอะไรสมมตินะนี่ดูหนังมากไปก็จะแบบว่าเอ้ยมันเป็นอันเดียวกันนี่มันเป็นวิธีเดียวกันเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าการเรียงเชิงการเรียงอะค่ะมันจะสนใจตำแหน่งแต่เราสนใจแค่จับมันขึ้นมา แค่มาอยู่หมู่เดียวกันใครมาก่อนเราไม่สนใจเพราะฉะนั้น ดูนะคะ จำนวนวิธีสมาชิกที่เรียงของคนใดทำได้2 fact มี2 fact เพราะฉะนั้น วิธีการเลือกตัวแทน กลุ่มสองคนออกมาโดยที่ไม่สนใจตำแหน่งนะคะ จะได้มาแบบง่ายๆก็ต้องหาในตัวไอ้สองคนใดๆเนี่ยนะคะจาก 12 วิธีตรงนี้ที่เรียงมาได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 วิธีซึ่งมันเป็นสนใจตำแหน่งเราจะไม่สนใจตำแหน่งแล้ว มันมีการซ้ำถูกไหมทุกบรรทัดมีการซ้ำซ้ำเนี่ย A C C A ซ้ำกันเพราะฉะนั้นก็จะหาร2 fact ก็คือหารครึ่งออกไปก็เหลือแค่6วิธีนะคะ6วิธีที่จับกลุ่มก็คือ A จับกับ B A จับกับ C cat แมว A จับกับ D dog เสร็จแล้ว A จับเสร็จแล้วก็ B บ้าง แต่ B กับ A ไม่นับแล้วก็ไปนับ B กับ C เป็นวิธีที่4นะคะ B กับ D dog เป็นวิธีที่5นะคะ สุดท้ายก็เหลือ C C A ไปแล้ว C B ไปแล้วก็เหลือ C D dog ก็หมด6วิธีประมาณนี้นะอ่ะ เรียบร้อย <laughs> เล่นเกมมาแล้ว 7-8 ข้อหมดแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อย ได้ร่วมทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังไม่มีงานอะไรเดี๋ยววันต่อๆไปก็จะ อธิบายลึกไปเรื่อยๆ เช่นเรียงสับเปลี่ยนมันมี3วิธีใช่ไหมก็จะมีเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น อันนี้เรียนไปแล้ว เรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นแบบของซ้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เรียนมาดูกันว่า ถ้าของที่มันมีของซ้ำเนี่ยมันจะต้องวิธีเท่าเดิมไหมอย่างเงี้ยก็คือการเรียงสับเปลี่ยนใช่ไหมคะเนี่ยเรียงสับเปลี่ยนมันได้12วิธีถูกป่ะแต่ถ้ามีของซ้ำเช่น A A C D ไม่เป็น A B C D แล้วเป็น A A C D ทีนี้มีของซ้ำได้ A A มันซ้ำกัน2ตัว ปัญหาเกิดขึ้นพรุ่งนี้จะได้มาเรียนกันนะคะ อาจจะไม่พรุ่งนี้แล้วเนาะ <laughs> อาทิตย์หน้าแล้วใส่เจอกันออนไซต์แน่นอนอ่ะโอเคแล้วก็ เดี๋ยววงกลมแล้วก็จัดหมู่นะคะสำหรับบทนี้โอเควันนี้ครู พอแค่นี้ให้พวกเราไปทบทวนต่างๆ แล้วกันไม่รบกวนมากแล้วโอเคเจอกันบ๊ายบายจ้ะทุกคน
สวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
จ้าจ้าค่ะสวัสดี